กับ
อ่า
เรียลมี่ นะครับ ที่มีติดตั้งแอปเข้าไปในมือถือและแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปที่ ไปละเมิด นะครับไปละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ของลูกค้า
เออ
นะครับ
แอปกู้เงินอ่ะ
แอปกู้เงินใช่ฮะมันอยู่ในมันอยู่มันติดมาเลยอ่ะ
ติดมาเลย
มันติดมาเลยอ่ะ
ใช่
นี่ฮะ ก็ อธิบายแบบนี้ก่อนนะฮะ ก่อนจะไปฟังคำแถลงของทางเจ้าของค่ายนะครับ คือเมื่อวานนี้สำนักงานกสทช.นะครับได้เชิญสองบริษัทคือบริษัท โพสต์เซลฟี่กรุ๊ป ตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ Oppo และบริษัทโปรทาจำกัดตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะฮะ Realme เข้าชี้แจง กรณีมีผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนนะครับสองแบรนด์นี้ พบว่า โทรศัพท์มือถือของสองแบรนด์นี้มีการติดตั้งแอปนะครับ เขาเรียกว่าแอปสินเชื่อความสุขนะ FinEasy โดยไม่ได้รับการยินยอมจากผู้ใช้งานไม่ได้รับการยินยอมจากคนที่ซื้อมือถือ ไม่สามารถควบคุมป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและลบออกจากอุปกรณ์ได้คือลบไม่ได้ด้วยนะฮะจะดีดมันทิ้งเนี่ยไม่ได้ด้วยจะ delete มันไม่ได้ด้วย รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.คุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลบอกว่า สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสคส สั่งการให้ทั้งสองบริษัทระงับการจำหน่ายมือถือที่ติดตั้งแอปนี้ นะครับแอปสินเชื่อนี้และแอปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลยังไม่ทราบว่ามีแอปอื่นอีกหรือเปล่านะครับโดยที่คุณมันติดมากับเครื่องไม่แจ้งหรือขอความยินยอมจากผู้ใช้งานเพราะเข้าข่ายความผิดฐานละเมิดพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถ้ายังพบการจำหน่ายโทรศัพท์พวกนี้ คุณจะถูกปรับสูงสุดไม่เกินสามล้านบาทต่อกรณี และยังกำหนดให้ผู้ผลิตปรับปรุงระบบอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อเปิดให้ผู้ใช้งานสามารถลบแอป ที่ตัวเองไม่ต้องการออกจากเครื่องได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์บริการ นะคือสามารถลบออกไปได้เองอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่จะลบทีก็ต้องไปที่ค่ายทีไปที่บริษัทคุณทีจากข้อมูลพบว่าการละเมิดนี้ครอบคลุมสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ผลิตตั้งแต่ปีหกหก โดยแอปที่เป็นปัญหาได้ถูกติดตั้งมากับเครื่องตั้งแต่โรงงานขณะที่โทรศัพท์รุ่นเก่าอาจได้รับการติดตั้งผ่านการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบดังนั้นทางสกสจึงกำหนดให้สองบริษัททำรายงานรายละเอียดได้แก่ หนึ่ง ขอสัญญาการแต่งตั้งตัวแทนของไทยตามมาตรา สามสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า สอง พิจารณามาตรการทางกฎหมายติดตั้งแอปตามมาตรา ยี่สิบสาม พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สาม ข้อมูลไม่ได้รับความยินยอมเปิดช่องทางให้ลบได้อย่างไร สี่ เครื่องใหม่ต้องไม่มีแอปอยู่ในเครื่องและ ห้า ใครเป็นผู้รับเงินกู้แหล่งทุนชี้แจงกลับมายังสกสภายในสามวันหรือภายในวันที่สิบหกมกราคมนี้ถ้าไม่ดำเนินการถือว่าฝ่าฝืนมาตรา แปดสิบสาม ของ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ การลบแอปที่เป็นปัญหานี้จะดำเนินการในสองแนวทางท่านผู้ชมฮะหนึ่งผู้ใช้งานสมาร์ทสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยตัวเองผ่าน โอ ที เอ ซึ่งจะมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้สามารถถอนการติดตั้งแอป ที่ละเมิดได้อย่างสมบูรณ์ สอง สำหรับผู้ที่ไม่สามารถอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ได้ จะมีช่องทางพิเศษในการให้บริการลบแอปต่อไปนะครับ ปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคบางรายเช่นการที่ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งานถูกนำไปใช้โฆษณาสินเชื่อโดยไม่ได้รับความยินยอมหรือการได้รับสินเชื่อที่ไม่ได้ตั้งใจใช้ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ท่านผู้ชมฮะเกิดขึ้นจริงแล้วนะฮะมีรายงานว่าผู้ใช้งานบางคนนะครับ ผ่านมือถือสองยี่ห้อนี้ เขาตั้งใจจะขอสินเชื่อผ่านแอปนี่แหละแอปขอสินเชื่อเพียง ห้าหมื่น บาทกลับกลายเป็นหนี้ สะสมสูงถึง เจ็ดแสน บาท
อืม
ได้ยังไงก็ไม่ทราบ
อืม
นะสกสยืนยันว่าผู้เสียหายสามารถยื่นร้องเรียนผ่านเว็บไซต์สกสเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบและเยียวยาได้ทันทีครับนี่ท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะ มันมีแอปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือสองยี่ห้อนี้เป็นแอปที่คุณไม่สามารถที่จะลบออกไปได้
ใช่
เป็นแอปขอสินเชื่อนะฮะ นี่ฮะแอปนี้เลยฮะ FinEasy หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะและมีบางคนไปขอสินเชื่อผ่านทางแอปนี้ พอคุณขอสินเชื่อปุ๊บกรณีที่หนึ่งที่เขาอธิบายคือสมมุติคุณธีระใช้มือถือยี่ห้อนี้ แล้วไปขอสินเชื่อ
อืม
ขอสินเชื่อปุ๊บ เออคุณขอสินเชื่อปุ๊บ
รู้ไหมครับว่าคนไข้ข้อติดที่ขยับได้ไม่สุดช่วงเนี่ยไม่จำเป็นต้องรักษาด้วยการ